ในวันที่ชีวิตต้องเผชิญกับปัญหา ท้อแท้ ต้องการความช่วยเหลือ แต่ในขณะเดียวกัน อุปสรรคเหล่านั้นย่อมสามารถผ่านไปได้ ก็โดยเพราะมิตรภาพของคำว่าเพื่อน เพื่อนที่พร้อมเคียงข้าง ช่วยเหลือ และทำเพื่อเรา เพื่อนที่เอาใจใส่ เป็นห่วงเป็นใย เพื่อนที่จะร่วมฝ่าฟันไปด้วยกันในทุกวิกฤต เพื่อนที่คอยดูแล ปกป้อง คุ้มครอง และเป็นเพื่อนแท้ที่เข้าใจ ไม่มีวันทอดทิ้งคุณ กองทัพบกเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน